แค่นี้ สวัสดีครับผมสอปินแก้วครับ วันนี้เราจะมาใน คอร์ส จินตคีตาภาษาดนตรีสากล ในส่วนแยกของ ภาษาดนตรีสากลวันละคำวันแรก นี้นะครับก็ เริ่มต้นขึ้นมาก็ต้องนับ1 2 3กันก่อนเนาะ เสียงดนตรีสากลเนี่ยมันมี7+1ลำดับนะครับ เอาแค่ถ้าเอา7+1ลำดับย้อนไปกลับว่า1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1นะครับเอาสลับไปสลับมาก็เป็นทำนองเพลงโน้นเพลงนี้เพลงนั้น ทีนี้วันนี้เป็นวันแรกเราก็เอาเสียง1เสียง2เสียง3ก็พอนะครับเสียง1 2 3เนี่ย มีเยอะแยะอยู่ในเพลงโน้นนี้นั้นมากมายเลยนะครับ นะครับแต่ เสียง1เสียง2เสียง3นะครับเอาเพลงกำลังปัจจุบันกำลังวัยรุ่นชอบก็ทรงอย่างแบดทรงอย่างแบด1 2 3เนี่ยครับเนี่ยมาจาก วรรณยุกต์1 2 3นะครับ จำง่ายๆ ทีนี้1 1 1 2 3 1 2 3เอาละถ้าเราอยู่ใน เป็นชื่อของตัวโน้ตนะครับเป็นชื่อของตัวโน้ตทีนี้ถ้าไม่พิมพ์เดี๋ยวก็จะจำไม่ได้นะครับชื่อตัวโน้ตมี7ตัวโดเรมีฟาซอลลาทีเอาโดนำก่อนโดเร มีเวลาเสียงก็โดเรมีโดเรมีถ้าใช้ตัวโดนำเนี่ยนะครับ ทุกตัวเสียงจะเป็นเสียงปกติแป้นสีขาวของเปียโนนะครับถ้าเป็นตัวเล เล ตามด้วยมี ตามด้วยฟาเลมีฟา เลมีฟา เพลงทรงอย่าง Bad Boy ก็ยังเป็น Bad Boy อยู่นะครับ ส่งยางแบดส่งยางแบดนะแต่ถ้าเป็นตัวโน้ตในแถวเลก็เลมีฟา แต่เวลาเล่นตัวฟาต้องติด sharp นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวมี มีฟาซอน ก็เสียงเดิมแต่ว่าชื่อตัวโน้ตเปลี่ยนไปมีฟาซอนมีฟาซอน ตัวฟาต้องติด sharp ตัวซอนต้องติด sharp นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวฟา ฟาซอน ลานะครับก็ออกเสียงฟาซอนลา ฟาซอนลาเวลาไปเล่นบนเครื่องเปียโนก็เล่นตัวขาวฟาซอนลาทุกตัวเป็นตัวขาวหมด ถ้าตัวซอน ก็ซอน ลา ทีซอนลาทีซอนลาทีตัวขาวเหมือนกันครับ นะครับถ้าเป็นตัวลา ลาตามด้วยทีตามด้วยโดเนี่ยก็ออกเสียงเหมือนเดิมลาทีโดลาทีโดแต่ตัวโดต้องติด sharp นะครับอยู่ในตำแหน่ง sharp นะครับ ตัวสุดท้ายตัวที ทีตามด้วยโด ตามด้วยเลนะครับก็ออกเสียงเหมือนเดิมทีโดเล ทีโดเล เนื้อเพลง หรือเสียงเพลงตาดาดาพอเป็นเนื้อเพลงก็ส่งอย่างแบดแต่พอเป็นตัวโน้ตชื่อตัวโน้ตที่ต้องไปเล่นบนเครื่องดนตรีก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่โดตั้งแต่เลตั้งแต่มีตั้งแต่ฟาตั้งแต่ซอนตั้งแต่ลาตั้งแต่ที นะครับ แต่จะติด sharp จะติดแฟลตหรือไม่ก็ตามทุกตัวจะต้องออกได้เฉพาะชื่อของมันนั่นเองนะครับอย่างทีโดเลเนี่ยทีโดเลออกเสียงนี้ก็จริงแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆจะต้องเล่นอยู่ในโดตำแหน่ง sharp เลตำแหน่ง sharp เป็นต้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเรากำลังอยู่ในเรื่องของภาษาก็เอาแค่ออกเสียงชื่อก่อนยังไม่ต้องสนใจเรื่องของ ตำแหน่งของเสียงใดๆ เมื่ออยู่ในคีย์ใดๆแล้วจะโดน sharp โดนแฟลตหรือไม่เรายังไม่ต้องสนใจ นะครับ ก็เอาละครับสำหรับวันนี้ ภาษาดนตรีสากลวันละคำ เป็นวันที่หนึ่งนะซึ่งเป็น ส่วนแยกของคอร์ส ภาษาจินตคีตาภาษาดนตรีสากล นะครับก็วันแรกวันนี้ก็ รู้สึกตื่นเต้น นะครับ4 นาทีเนาะไม่เยอะหรอกมาเรียนรู้กันนะครับวันไหนว่างก็มาเรียนวันไหนผมไม่ได้ว่างก็อาจจะไม่ได้เรียนก็เอาเป็นว่าครั้งที่หนึ่งเนาะ ครั้งที่หนึ่งภาษาดนตรีสากลวันละคำครั้งที่หนึ่ง ครับถึงพรุ่งนี้อาจจะไม่มีแต่วันนู้นก็ครั้งที่สองก็วันที่สองอ่ะ แล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดี